คุณแอนได้ฝันถึงอาจารย์พลอยด้วย
ใช่ค่ะ
นะฮะฝันว่ายังไงนะครับ สวัสดีครับผมอาจารย์วีสุวรรณมงคลนะครับตอนนี้อยู่ที่บ้านสักยันต์สุวรรณมงคลสาขาสิงห์บุรีนะวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่รู้สึกมีความ ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่มีโอกาสได้ต้อนรับพี่ต้อยกับคุณแอนนะจาก สามโก้นะครับที่อ่างทอง คุณแอนเนี่ย มีประสบการณ์เล็กน้อยนะครับก็อยากจะมาให้เล่าให้กับพวกเราฟังนะครับว่าเป็นยังไงก่อนที่จะมารู้จักที่นี่ได้ยังไงอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มาที่นี่ยังไงนะครับ
ก็รู้จักก็คือ เลื่อน TikTok อยู่อะค่ะ ก็เห็นเห็นของอาจารย์พลอย แล้วก็แบบ รู้สึกว่าเฮ้ยก็เลยดูเป็นคนชอบสักใช่
รวมทั้งคุณแอนได้ฝันถึงอาจารย์พลอยด้วย
ใช่ค่ะ
นะฮะฝันว่ายังไงนะครับ
ก็คือว่าจะมีผู้ชายคนหนึ่งอะเขาบอกว่า เนี่ยเดินตามคนนี้ไปสิเดินตามเดินตามไปเดินตามเดี๋ยวเขาจะพาเดี๋ยวเขาจะพาพ้นจากตรงเนี้ยไปได้อะไรเงี้ยค่ะหนูก็เดินตามไปแล้วเสียงอาจารย์พลอยก็บอกว่า อ่ะเนี่ยถึงแล้ว พ้นแล้วนะอะไรเงี้ย ก็คือหนูก็ หนูก็คิดแบบเฮ้ยเหมือนอาจจะสื่ออะไรหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยก็หนูก็ก็คิดว่าแบบบางครั้งอะช่วงที่เราแบบ หนักอะหนักที่สุดอะ คนเหมือนมันมันมืดมันมืดที่สุดอะ ก็คือส่วนมากก็จะแบบ อธิษฐานขอพรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ ตั้งจิตอะอธิษฐานว่าถ้าถ้าหนูได้ โชคลาภหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะที่ได้เงินมาแบบฟุกๆเนี้ยค่ะก็จะมาที่นี่
นะฮะก็วันนี้ก็จะมาสักยันดอกบัวนะฮะยันจิ้งจกแล้วก็ยันถุงเงินถุงทองส่วนคุณแอนเธอก็จะสัก องค์พระพิฆเนศไปนะครับด้วย ก็คือก็คือฝันถึงอาจารย์พลอยนะฮะชี้นำแล้วก็ครูบาอาจารย์ก็หนุนนำนะฮะบอกว่าเดินมาตามเส้นทางนี้สิเดี๋ยวก็จะ
ใช่ ใช่ค่ะ เดี๋ยวจะเจอทางออกเองอะไรเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวจะเจอทางออกเองนะครับก็เป็นอย่างนี้นะครับก็เลยเป็นส่วนของพี่ต้อยมีอะไรจะบอกกับ พวกเราสักนิดหนึ่งไหมครับ
ก็
ชอบเหมือนกัน
ใครชอบสักก็มาที่นี่ได้ค่ะ
ชอบเหมือนกัน
เออชอบมันจะมีหลายลายให้เลือกเยอะแยะอะไรประมาณเนี้ยค่ะแล้วก็สักสวยค่ะ
สวยมากถูกใจ
ใช่ถูกใจด้วย
สวยถูกใจเลยนะครับ
ใช่สวยค่ะ
ใช่ค่ะ
อย่างที่บอกไว้นะครับไสยศาสตร์เป็นสิ่งที่ต้องไม่ลังเลปราศจากข้อสงสัยแล้วเราจะพบปาฏิหาริย์หลายๆอย่างนะฮะด้วยแรงอธิษฐานถึงครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะ
ใช่
ทั้งพี่ต้อยและคุณแอนเป็นอีกหนึ่งนะฮะของผู้ที่มีจิตศรัทธานะฮะแล้วก็ประสบความสำเร็จมีเงินมีทองมีโชคมีลาภแล้วก็มาสักกับเราที่บ้านสักยันต์ส่วนมงคล นะครับอย่าลืมนะครับท่านใดก็ตามที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องการสักเสกเลขยันต์การประกอบพิธีกรรมลงหน้าหน้าทองหรือแม้ว่าจะเป็นการดูดวงด้วยไพ่ทาโร่นะครับก็มาที่บ้านสักยันต์สุวรรณมงคลได้นะฮะเราพร้อมให้คำปรึกษานะฮะทั้งความสวยงามนะครับเป็นที่ประจักษ์และก็ความเข้มขลังจากประสบการณ์ของลูกศิษย์ลูกหาที่มาที่นี่ทุกท่านนะฮะสุดท้ายนะครับอาจารย์พลอยมีอะไรจะพูดนิดนึงไหม
ก็ขอให้ลูกศิษย์ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะคะ ขอ บุญบารมีรักษานะคะ บารมีครูหนุนนำพบแต่ความสุขสมหวังดังใจปรารถนาทุกประการค่ะ
ครับโอเคครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ เยี่ยมชมนะฮะและเราจะมีคลิปดีๆจากบ้านสักยันต์สุวรรณมงคลมานำเสนออีกเรื่อยๆนะครับนี่เป็นเพียงแค่หนึ่งในประสบการณ์ของเอ่อทั้งสองท่านนี้จากสามโคกอ่างทองนะครับแล้วพบกันในปีต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ